มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง งานนี้ต้องเรียกว่า นรกแตกที่ปอยเปตของจริง ใครจะไปเชื่อว่าเมืองที่เคยรุ่งเรืองที่สุดของกัมพูชา วันนี้จะกลายเป็นเมืองร้าง ไร้ไฟฟ้า ไร้น้ำมัน ล่าสุด ราคาน้ำมันพุ่งไปลิตรละ 200 บาท คนปอยเปตกำลังจะอดตายเพราะไทยปิดก๊อก ร้อนถึงผู้นำใหม่อย่างฮุนมาเนตนั่งไม่ติดเก้าอี้ ออกมาบีบไทยให้รีบเปิดด่าน เพราะตอนนี้ถังแตกยับเยิน แต่คนไทยสวนกลับเจ็บจี๊ดครับ บอกจะรีบไปเปิดทำไม ปิดไปเลย 500 ปี งานนี้กัมพูชาจะดิ้นรนยังไงในวันที่ลมหายใจอยู่ที่จมูกไทย เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผม สันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องเศรษฐกิจเพื่อนบ้านที่กำลังโคม่า เพราะดันมาซ่ากับพี่ใหญ่อย่างไทยครับ พี่น้องครับ ปกติปอยเปตเนี่ยคือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจกัมพูชาเลยนะครับ เงินหมุนเวียนวันละเป็นหมื่นล้าน จากคาสิโน จากการค้าชายแดน แต่หลังจากที่เราจัดหนักไปเมื่อสัปดาห์ก่อน วันนี้ปอยเปตตายสนิทครับ ไทยเราไม่ได้แค่รบชนะในสนามทหารนะครับ แต่เราชนะในสนามเศรษฐกิจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด การที่เราปิดด่าน ปิดการส่งออกน้ำมัน ปิดการจ่ายไฟ มันทำให้เมืองทั้งเมืองกลายเป็นอัมพาต และคนที่เดือดร้อนที่สุดไม่ใช่แค่ชาวบ้าน แต่คือระบอบฮุนเซนที่กำลังขาดรายได้หลักไปเลี้ยงกองทัพครับ นี่คือเหตุผลที่ฮุนมาเนตต้องดิ้นพล่านเหมือนโดนน้ำร้อนลวก มาดูสภาพปอยเปตวันนี้กันชัดๆครับ จากเมืองแสงสีเสียงที่เคยคึกคัก วันนี้เงียบกริบเหมือนป่าช้า กลางคืนมืดตึ๊ดเตือ เพราะไฟฟ้าจากไทยถูกตัด ต้องพึ่งเครื่องปั่นไฟ แต่น้ำมันก็ไม่มี ราคาน้ำมันในตลาดมืดพุ่งไปลิตรละ 200 บาทครับ คิดดูสิครับ แพงกว่าไทย 6-7 เท่า ไม่ใช่แค่น้ำมันนะครับ ซิมมือถือ อาหารแห้ง ของใช้ประจำวัน ราคาพุ่งขึ้น 3 เท่าตัว คนปอยเปตที่เคยดูถูกไทย วันนี้ต้องข้ามจังหวัดไปแย่งกันซื้อมาม่า นี่คือสภาพของเมืองที่ขาดออกซิเจนจากไทยครับ แค่วันสองวันยังขนาดนี้ ถ้าปิดเป็นเดือนไม่อยากจะคิดสภาพเลยครับ รู้ไหมครับ ว่าสิ่งที่ทำให้ปอยเปตตายสนิทจริง ๆ ไม่ใช่แค่ไฟดับ แต่คือเน็ตตัดครับ สายไฟเบอร์ออปติกที่ลากจากฝั่งไทยถูกตัดขาด แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในการหลอกคนไทย ตอนนี้เป็นอัมพาตครับ คอมพิวเตอร์นับพันเครื่องกลายเป็นที่ทับกระดาษ บอสจีนเทาหัวเสียหนักเพราะทำยอดไม่ได้ ขาดทุนวันละหลายร้อยล้าน นี่คือการทำลายโครงสร้างพื้นฐานของอาชญากรรมที่ได้ผลชะงัดนักแล
ตลาดอสังหาปอยเปตพังพินาศครับ ราคาที่ดินที่เคยปั่นกันสูงลิบลิ่ว วันนี้เทขายไม่มีคนซื้อ ตึกแถวคอนโดที่สร้างไว้รองรับคนจีน ตอนนี้ประกาศขายทิ้งราคาถูกเหมือนแจกฟรี นักลงทุนแห่ถอนทุนหนี เพราะไม่รู้ว่าด่านจะเปิดเมื่อไหร่ นี่คือภาวะฟองสบู่แตกที่รุนแรงที่สุดในรอบ 10 ปีของกัมพูชาครับ แล้วดูปฏิกิริยาของผู้นำกัมพูชาสิครับ ฮุนมาเนตออกมาเรียกร้องผ่านสื่อเลยว่า ขอให้ไทยรีบเปิดด่านเพื่อมนุษยธรรมและการค้า อ้าว ที่ตอนยิงปืนใหญ่ใส่เราไม่เห็นพูดเรื่องมนุษยธรรมเลยนี่ครับทำไมต้องรีบขนาดนั้น ก็เพราะเงินมันขาดมือไงครับ ธุรกิจสีเทาในปอยเปตทั้งบ่อนทั้งสแกมเมอร์ มันต้องใช้ไฟ ต้องใช้น้ำมัน ต้องใช้อินเทอร์เน็ต พอไทยตัดทุกอย่าง ธุรกิจพวกนี้เจ๊งยับครับ เงินส่วยที่เคยส่งไปพนมเปญก็หยุดชะงัก ฮุนมาเนตรู้ดีครับว่า ขืนปล่อยไว้นานกว่านี้ เก้าอี้ตัวเองร้อนแน่ ความเดือดร้อนมันลามไปถึงสินค้าอุปโภคบริโภคครับ อย่าลืมว่าสินค้าในปอยเปต 90%นำเข้าจากไทย น้ำดื่ม บะหมี่ สบู่ ยาสีฟัน พอรถบรรทุกสินค้าข้ามไม่ได้ ของขาดตลาดทันทีครับ ร้านโชห่วยในปอยเปตตอนนี้ ชั้นวางของโล่งเกลี้ยง แย่งกันซื้อน้ำปลาขวดสุดท้ายเหมือนแย่งทอง นี่คือภาพสะท้อนว่าความมั่นคงทางอาหารของกัมพูชา เปราะบางแค่ไหนเมื่อไม่มีไทย เสียงของคนไทยในโซเชียลรอบนี้เป็นเอกฉันท์ครับ วลีเด็ด ปิดตาย 500 ปีที่ฮุนเซนเคยพูด มันตามสนองครับ ไม่ได้พูดเล่นนะครับ แต่มันสะท้อนความเหลืออดครับ คนไทยใจดีมาตลอด แต่พอโดนแว้งกัดบ่อยๆ แถมยังมีเรื่องสแกมเมอร์มาซ้ำเติม ความเอ็นดูเลยกลายเป็นความเกลียดชังครับ ทูตไทยอ่านกระแสนี้ออก เลยกล้าเล่นบทโหด เพราะรู้ว่าประชาชนหนุนหลังเต็มที่ ไม่ใช่แค่ปอยเปตนะครับ ผลกระทบมันลามไปถึงเสียมราฐที่มีนครวัดด้วย เมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของเขา วันนี้เงียบเป็นเป่าสาก ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา ตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติหายไปเกือบ 30%ทำไม ก็ใครจะกล้าไปเที่ยวประเทศที่มีสงครามครับ ใครจะกล้าไปประเทศที่มีข่าวสแกมเมอร์จับคนไปเรียกค่าไถ่ โรงแรมหรูๆที่เสียมราฐตอนนี้ นั่งตบยุงกันระนาว นี่คือผลกรรมที่ผู้นำเขาก่อไว้ครับทำตัวเองแท้ๆเศรษฐกิจกำลังจะฟื้น ดันหาเรื่องใส่ตัวซะงั้น ผมจะต่อจิ๊กซอว์ให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ปอยเปตคือหัวใจของเศรษฐกิจสีเทา เมื่อหัวใจหยุดเต้น เลือดก็ไม่ถูกสูบฉีดไปเลี้ยงสมองคือรัฐบาล และแขนขาคือกองทัพ เมื่อรัฐบาลถังแตกจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายเงินเดือนทหารครับ ทหารที่แนวหน้าก็ลำบากอยู่แล้วพอกลับมาบ้านเจอสภาพอดอยากอีก ความจงรักภักดีมันจะเหลือเหรอครับ ปืนที่เคยปกป้องตระกูลฮุน วันหนึ่งจะหันกลับมาหาพวกเขาเอง ปอยเปตพัง เท่ากับระบอบฮุนเซนพังครับ นี่คือสมการง่ายๆที่ฮุนมาเนตกลัวที่สุด แรงกดดันทั้งหมดนี้ไปตกที่ฮุนมาเนตเต็มๆครับ เขาเพิ่งรับตำแหน่งผู้นำได้ไม่นาน ก็เจอรับน้องชุดใหญ่จากไทยซะแล้ว ถ้าเขาแก้ปัญหานี้ไม่ได้ ปล่อยให้คนอดอยาก ปล่อยให้นายทุนเจ๊ง บารมีที่พ่อสร้างไว้จะพังทลายในมือลูกครับ ศึกครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องพรมแดน แต่มันคือการเดิมพันด้วยความอยู่รอดทางการเมืองของตระกูลฮุนเลยทีเดียว สรุปสถานการณ์วันนี้นะครับ กัมพูชาพิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่าอยู่ไม่ได้ถ้าขาดไทย เศรษฐกิจของเขาลมหายใจอยู่ที่จมูกเราครับ บีบเมื่อไหร่ ตายเมื่อนั้น ไทยเราควรถือไพ่ใบนี้ไว้นานๆครับ อย่าเพิ่งรีบใจอ่อนเปิดด่าน จนกว่าจะได้ข้อตกลงที่คุ้มค่าที่สุด ฮุนมาเนตจะดิ้นรนแค่ไหนก็ไม่พ้นความจริงข้อนี้ว่า กุญแจดอกเดียวที่จะไขทางรอดให้กัมพูชา อยู่ในมือไทยครับ สุดท้ายนี้ฟังเสียงคนไทยไว้นะครับ ปิดไปเลย 500 ปี นี่คือมติมหาชนที่รัฐบาลต้องฟัง ขอบคุณครับ สรุป 4 ประเด็นสำคัญครับ 1. เมืองร้าง ปอยเปตขาดแคลนพลังงานหนัก น้ำมันลิตรละ 200 บาท ไฟดับทั่วเมือง เศรษฐกิจพังพินาศ 2. ฮุนมาเนตดิ้น ผู้นำกัมพูชาร้อนรน บีบไทยเปิดด่านเพราะขาดรายได้จากธุรกิจสีเทาไปเลี้ยงระบอบ 3. ท่องเที่ยวทรุด ผลพวงสงครามทำให้นักท่องเที่ยวหนีหาย เสียมราบเงียบเหงา เศรษฐกิจดิ่งเหว 4. ลมหายใจอยู่ที่ไทย ไทยกุมชะตากรรมเศรษฐกิจกัมพูชาไว้เบ็ดเสร็จ บีบให้ตายได้ทุกเมื่อถ้ายังไม่สำนึก ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ Line @kimpropertylife ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ